สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ เปิดไพ่ทายดวงคลิปนี้ EP พิเศษตามคำเรียกร้องนะคะ คลิปนี้จะมาเปิดไพ่ทายดวงสำหรับผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand 2021 นะคะ ก็จะขอเปิดไพ่ทายดวงเหมือนที่เคยทำมานะคะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าการเปิดไพ่ทายดวงในครั้งนี้ไม่ได้มีอคติกับนางงามคนใดแต่ประการใด จะขออ่านคำทำนายตามที่ไพ่ปรากฏโดยปราศจากอคติใดๆทั้งปวง เพราะฉะนั้นแฟนนางงามทุกๆท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม มันเป็นแค่คำทำนายนะคะ หมอดูก็จะทำหน้าที่อ่านไพ่ตามที่ภาพปรากฏเท่านั้น ขอร้องว่าอย่าทัวร์ลงเด็ดขาด ใครทัวร์ลงฉันจะแช่ง <laughs> ล้อเล่นนะคะ ไม่แช่งหรอกเนาะ แต่ก็อยากให้มองเพื่อความสนุกสนานเชียร์นางงามให้มีความสุขเนาะ ก็จะคัดตัวเต็งมาสักประมาณ 5-10 คน แต่ถ้าใครดูแล้วอยากให้เปิดไพ่ทายดวงให้กับนางงามที่ตัวเองชื่นชอบ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคำทำนายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่อง YouTube Somma Taro ช่อง YouTube ส้มมะพยากรณ์ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีค่ะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์มาได้ ใครสนใจจุดเทียนมงคลเสริมดวงก็ทักแชทมาได้นะคะ ราคากันเองทุกอย่าง ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีราคาเริ่มต้น 3 คำถาม 59 บาท ดวงความรัก 3 คำถาม 99 บาท เปิดพื้นดวง 259 บาท เทียนมงคลเสริมดวงชุดละ 199 บาทค่ะ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อยากรู้เรื่องอะไร อยากให้เปิดไพ่เรื่องไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ขอแค่กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กัน หรือฝากกดแชร์ไปด้วยนะจ๊ะ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพ ถ้าคุณให้เกียรติเรา เราก็ให้เกียรติคุณ หวังว่า Somma พยากรณ์และ Somma Taro YouTube จะได้ รับเกียรติจากทุกๆคนจากใจจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอส้มมาอีกแล้วนะจ๊ะ เปิดไพ่ทายดวง Miss Universe Thailand 2021 สำหรับผู้เข้าประกวด ที่เราจะพูดถึงคนต่อไปก็คือ MUT 18 มิเอะมิราอิหรือน้องมิรินของเรานั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวน้อยมหัศจรรย์นะคะที่สร้างความตาตรึงในการตอบคำถามเนาะหลายๆรอบหลายๆอย่างก็ถือว่าทำ keyword ออกมาได้ดีแล้วก็ได้ Golden Tiara ด้วยเนาะถ้าจำไม่ผิดนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับน้องมิเอะ ฮิราอินะคะของเราจะเป็นยังไงกันบ้างกับการประกวดครั้งนี้เนาะก็ขอดูรวมๆก่อนในระยะนี้ จริงๆความตั้งใจดีนะความตั้งใจของน้องเนี่ยมาดีมากแล้วอาจจะมีเรื่องของการพัฒนาได้อีกหรือการต่อยอดได้อีกถามว่าน้องจะถึงมงไหมถ้าพูดตามนี้แบบไม่เกรงใจแล้วก็แบบไม่กลัวทัวร์ลงเนี่ยคิดว่า น้องอาจจะยังไม่ถึงมงนะคะแต่น้องสามารถที่จะไปเรียนรู้ไปหาประสบการณ์หรือว่าไปเพิ่มเติมไปพัฒนาได้ขอแค่สิ่งที่น้องกำลังทำอยู่ตอนนี้น้องรักจริงๆหรือเปล่าหนูรักการประกวดนางงามหนูอยากเป็นนางงามอยากเป็น MUT จริงๆใช่ไหมถ้าหนูรักที่จะเป็นนางงามถ้าหนูรักในการประกวดหนูกลับไปพัฒนาตนเองให้ดีกว่านี้แล้วก็ทำทุกอย่างให้พร้อมเป๊ะๆจริงๆพี่เชื่อว่าไพ่8เหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ที่บอกว่าถ้าคุณไม่หยุดพัฒนายังไงความสำเร็จก็อยู่กับคุณอย่างแน่นอนส่วนเรื่องของ4ถ้วยเนี่ย มันเป็นลักษณะที่ว่าได้ไม่ดีดีไม่ได้หรือมีเรื่องของความขัดใจตัวน้องอาจจะมีความคาดหวังอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแต่คนคนนี้นั่งกอดอกอยู่มันหมายความว่าบางทีมันอาจจะมีโอกาสอะไรเข้ามาแต่น้องอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรหรือว่าน้องอาจจะคาดหวังกับอะไรไว้มากกว่านี้สูงกว่านี้แต่ performance จริงๆหรือการทำจริงๆหน้างานน้องอาจจะทำได้ไม่ดีเหมือนที่น้องตั้งใจไว้สิ่งที่ต้องระมัดระวังที่สุดระหว่างการเก็บตัวอย่างแรกที่พี่จะฝากสารไปถึงน้องมิลินนะคะลูก 1 สุขภาพค่ะไพ่10ดาบเป็นคนนอนสลบเหมือดอยู่แบบนี้พี่ไม่รู้ว่าหนูเหนื่อยหนูหนักหรือหนูหักโหมอะไรเกินไปหรือเปล่าเนาะหนูดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะลูกน้องมิลินคะสุขภาพร่างกายคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะแต่พี่ก็เข้าใจว่าการจัดการประกวดครั้งนี้กิจกรรมมันก็แน่นนอนดึกตื่นเช้าหรือบางวันไม่ได้นอนเลยพี่ไม่รู้ว่าหนูสุขภาพไม่แข็งแรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะฉะนั้นหนูดูแลสุขภาพด้วยกับอีกอันหนึ่งนะลูกน้องมิลินคะหนูระมัดระวังเท้าพลิกเท้าแพงหรือประสบอุบัติเหตุหรือลื่นล้มหกล้มพี่กลัวน้องจะมีอุบัติเหตุอะไรบางอย่างถึงขั้นอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนู save ตัวเองให้มากๆนะลูกนะค่ะต่อไปถ้าถามว่า น้องมิลินของเราจะเข้าไปยืนรอบ 20 คนสุดท้ายได้หรือไม่ไพ่จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็นงานหนักเหมือนกันนะ เห็นเก่งๆแบบนี้แต่เราก็รู้สึกว่าน้องแบกภาระแบกความกดดัน อารมณ์คล้ายๆกับความหวังของหมู่บ้านแบบนั้น แต่ไพ่บ่งบอกว่าความมีเสน่ห์ของน้อง ความน่ารักของน้อง แล้วก็ความเป็นธรรมชาติของน้องประกอบกับความมั่นใจของน้อง ต่อให้กดดันอะไรขนาดไหน พี่คิดว่าน้องมิลินลูก 20 คนสุดท้ายต้องมีหนูแน่ๆ อัศวินขี่ม้าถือถ้วยก็คือการได้รับข่าวดี หนูอาจจะได้เข้ารอบเป็นคนแรกๆก็ได้นะ แบบประกาศเข้ามาก่อน ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกดดัน แล้วก็ปราศจากความลังเลอะไรใดทั้งสิ้นนะ ไพ่รอบแรกค่อนข้างที่จะสวยนะลูกนะ น้องมิลินลูกก็ขอให้หนูเข้ารอบ 20 คนตามหวังที่ตั้งใจไว้ แต่ถ้าเป็นรอบต่อไป 20 ตัด 10 จะเป็นอย่างไรบ้าง เอาไพ่ที่มันอยู่ตรงหน้าเลยนะคะ ไพ่ 20 ตัด 10 จริงๆแล้วไพ่ 20 ตัด 10 เนี่ย มันเหมือนมีตัวเลือกอื่น หรือมันมี ช้อยส์อื่นที่ดีกว่า แล้วหนูอ่ะเป็นตัวเลือกที่ดีไหม ถ้าพูดตามตรงอ่ะ มันยังมีอะไรบางอย่างที่กรรมการเห็นแล้วอาจจะยังไม่ทัช การตอบคำถามหรืออะไรบางอย่างหนูอย่าใส่อารมณ์นะลูกนะ จะเป็นรอบห้องดำหรือจะเป็นการให้สัมภาษณ์หรืออะไรยังไงก็ตามเนี่ย เจ้า The Devil เนี่ยบางทีจะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมอารมณ์ พี่ไม่แน่ใจว่าหนูมีเรื่องอะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่านะ หรืออาจจะมีอุปสรรคอะไรบางอย่างเหมือนมีมารผจญรอบ 10 คนสุดท้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก เพราะฉะนั้นพี่ขอขยายอีกสัก2ใบว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะ จริงๆแล้วเนี่ย ไพ่บอกว่าเหนื่อยพอสมควรเหมือนกันนะ จริงๆไพ่อะมันมาสวยแล้วแหละ แต่ไพ่ใบเนี้ยพี่ไม่แน่ใจว่ามันจะมีเรื่องของคำพูดอะคือถ้าหนูจะไม่ได้เข้ารอบ10คนพี่กลัวจะเป็นเรื่องของคำพูด เพราะว่าไพ่พระราชาถือดาบเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงจนบางครั้งดูหยิ่งดูไม่มีสัมมาคารวะหรือดูเป็นคนไม่ง้อคนหรือเป็นคนไม่ง้อใครหรือทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนเขามองเราว่าเราเป็นคนหยิ่งๆเนาะเราเป็นคนเข้าถึงยากเนาะหรือบางครั้งอาจจะเป็นคำพูดที่พูดตรงพูดแรงมากเกินไปทำให้เป็นอุปสรรคนะถ้าหนูจะตบทะลุบล็อกเข้ารอบ10คนสุดท้ายได้จริงๆเนี่ยมันจะต้องแบบว่ายืดหยุ่นมากกว่านี้แล้วก็ต้องปรับตัวให้มากกว่านี้หนูต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับคนให้เข้ากับสถานการณ์หนูถึงจะไปยืนอยู่รอบ10คนได้อย่างสง่าผ่าเผยเนาะยังไงพี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับน้องมิลินก็ ทำบุญลงศพนะลูก เน้นย้ำไปที่เรื่องของการทำบุญลงศพ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังจองเวรจองกรรมอยู่ในขณะนี้ เพราะพี่ห่วงเรื่องสุขภาพ พี่ห่วงเรื่องอุบัติเหตุมาก ทำบุญแล้วอุทิศส่วนกุศลนะคะ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรวงเล็บที่กำลังจองเวรจองกรรมอยู่ในขณะนี้นะลูกนะ แล้วก็สวดมนต์แผ่เมตตาสักนิดนึง แล้วก็ขอแรงองค์พระแม่กาลีนะคะ ขอแรงองค์พระแม่กาลีช่วยขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรคหรือศัตรูหมู่มารตรงนี้นะลูกนะ พี่เป็นกำลังใจให้ขอให้น้องสู้ๆแล้วกันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะก็อ่านตามไพ่ที่ปรากฏนะคะ วันนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ